จริง ๆ แบบโอเยมาก เพราะว่าแต่มันไม่ได้โอเยที่รางวัล มันโอเยตรงที่ว่าใหม่โดนสบประมาทก่อนที่มันจะวางแผง เพราะว่าทุกคนแบบ โหเสียงแบบ คือเริ่มมี
เออ
เสียงสะท้อนกันเข้ามา แล้วก็ไอเราไม่รู้เรื่องหรอกแต่ผู้ใหญ่อะเขาก็ต้องรู้เขาต้องหูตากว้างไกลเขาก็แบบว่า เอ้ย เสียงใหญ่เสียงใด ๆ เสียงแบบ หรือเป็นนางเอกมันจะมาทำลายวงการเพลงเปล่าวะเอาความเป็นนางเอกมาใช้ เราก็แบบตอนนั้นฉันก็ดูบอกว่าฉันไม่สวย <laughs> เพราะฉันจะมาเป็นนางเอกหนัง พอวันนี้เป็นนางเอกหนัง ฉันจะมาทำลายเพราะเสียงฉันอีกโหทำไมชีวิตฉันมันต้องเนาะ
ขวากหนามเยอะเนาะ
ว่าขวากหนามมันเยอะอย่างนี้นี่ฉันเกิดกลางดงกุหลาบเปล่านะแต่ไม่ได้โรยนะเกิดกลางดงอะไรเงี้ยก็เป็นที่มาที่ก็ปั้งออกโลกดนตรีออกเจ็ดสีคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยแล้วก็ประสบความสำเร็จ มันก็เลยเป็นที่มาของคำถามที่ว่ารู้สึกปลื้มปิ่มปิติขนาดไหน เพราะว่ามันปิติตรงที่แบบว่า ที่บอกว่าไม่ได้เนี่ยตอนจบมันใช่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม